ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูการห่อเชิญชมนะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านนานะ เพชรบ้านนาน่ะ จะเป็นไม้ที่มีมูลค่าที่ค่อนข้างแพงกว่าไม้ทั่วๆไป การห่อก็ต้องจะมีการรัดกุมหน่อยนะ อันนี้ผมจะใช้กระดาษแข็งนะ กระดาษแข็งที่แข็งจริงๆนะ เป็นกระดาษกล่องแบบนี้ที่แข็งๆแบบนี้เลยนะ ที่หนาๆแบบนี้นะ มาพันรอบๆแบบนี้ โถ่เจ้าเนี่ยลูกชายผมเอง เรามาพันรอบๆแบบนี้นะ แล้วก็รัดให้แน่นแบบนี้ จะทำให้ชมอันนี้เราก็ห่อไว้ครั้งหนึ่งนะ เราก็เอากระดาษหนังพิมพ์รองไว้ จะทำแบบนี้จะทำให้รากคนชมไม่เสียหายนะทำให้รากคนชมเรา จะแน่น จะไม่เสียหายเพราะว่า เพชรบรรณาเนี่ยรากจะมีราคาด้วยแพงมากก็แพงทุกสวนนั่นแหละนะ เราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็เอามา บรรจุลงในกล่องแบบนี้ ลงไม่ได้ <laughs> โอ้ยเห็ดผู้เดียวเนาะ เป็นยากแน่ดีครับ เอาลงไปแบบนี้นะ ถ้าต้องการให้แน่นหนาเราก็หาเชือกฟางมารัดดึงแต่อันนี้ไม่เป็นไรเอากระดาษแข็งยัดเข้าไปในด้านข้างอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ จะทำให้ ค่อนข้างไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเราใช้เชือกรัดมันก็เคยทำนะ <laughs> ก็โยกอยู่ดี แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็ปิดฝาแบบนี้ ก็ส่งไป ในลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ไปหาขั้นไหน คือการจะส่งของส่งไม้อะไรต่างๆก็ใช้กระดาษแข็งๆแบบนี้นะห่อนะ จะทำให้ไม้รู้สึก ปลอดภัยนะปลอดภัย แล้วก็ไปทางตั้งแบบนี้นี่คือการแพ็คไม้ที่ผมทำ ก็ มาเท่านี้แหละนะขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ